ครับสวัสดีครับผมหมูนะครับวันนี้ผมพามารีวิวรถสวยๆแล้วครับวันนี้เรามาเจอกับตัว Mazda สาม สุดหล่อนะครับตัวนี้ Mazda สาม ปี สิบสองนะครับออกป้ายแดงราคาเกือบล้านผมเปิดหัวไว้ก่อนเลยว่าออกรถศูนย์บาทผ่อนเดือน สามพัน กว่าบาทออกรถศูนย์บาทผ่อนเดือน สามพัน กว่าบาทจริงๆนะครับงั้นเดี๋ยวตากล้องพาดูรอบคันเลยนะครับตัวนี้เป็นตัว Mazda สาม หนึ่งจุดหก วี เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย นะครับสีเทาดำนะครับ ตัวนี้เป็นทรงตัวสปอร์ตห้าประตูเลยนะครับเปิดจากท้ายได้หล่อสุดๆนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมากันแบบทุกซอกทุกมุมเลยเปิดด้านหน้าด้านท้ายหรือด้านในด้านในภายในให้ดูหมดเลยนะครับวันนี้มาถึงด้านท้ายแล้วเดี๋ยวเราเปิดให้ดูก่อนว่ารถห้าประตูเป็นยังไงนะครับเปิดไปปุ๊บจะเป็นประตูที่ห้าเลยนะครับ เอาแบบทุกซอกทุกมุมเลยนะตากล้องนะนะครับซูมดูตามรอยน็อตเลยนะครับ นะครับอันนี้เป็นของเดิมแบบโรงงานเลยนะนะครับหกเหลี่ยมยังไม่เคยขายเลย ของเดิมโรงงานมันจะมีรอยเม็ดอาร์ตอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับดูความสวยของมันไม่เคยมีรอยเคาะทำสีนะครับด้านซ้ายเดิมนะครับเรามาดูด้านขวานะครับ เราขายแต่รถดีเท่านั้นนะรถไม่รถมีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเราไม่เอามาขายเลยนะครับ ถูกและดีมีอยู่จริงนะครับผมบอกเลยนะครับอ่าเดี๋ยวตากล้องพาลื้อดูรอบคันแบบจะๆทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ นี่ผมลื้อดูเลยนะครับรอย ไม่มีรอยซ่อมชนหนักอะไรอย่างนี้ไม่มีเลยนะครับลื้อแบบลื้อดูแบบทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ ถูกอย่างเดียวคงยังไม่พอต้องดีด้วยผมบอกไว้แล้วนะครับสโลแกนร้านเรานะครับนี่ดูห้าประตูนะครับแบบสะอาดสะอาดเลย นี่นะครับลื้อกันแบบจะๆเลยนะครับ พับเบาะเข้าไปด้านในได้เลยนะครับ กว้างมากจริงนะผมบอกตัวนี้กว้างมากจริงนะครับเพราะพับเบาะมดนอนนอนยาวได้เลยนะครับโอเคงั้นผมปิดฝาท้ายก่อนนะครับ อ่า แต่ตากล้องซูมดูนะนะครับดูภายในนะครับ ภายในตัวนี้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับก็สะอาดสะอ้านนะนะครับเป็นเป็นอย่างนี้เลยแถมให้เลยนะครับออกป้ายแดงราคาเกือบล้านอันนี้ผ่อนออกรถศูนย์บาทผ่อนเดือน สามพัน กว่าบาทผมว่าโคตรคุ้มเลยนะครับ นี่นะครับโอเคนะครับดูภายในนะครับเป็นเบาะหนังพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูดีกว่านะครับถูกอย่างเดียวคงยังไม่พอต้องดีด้วยอันนี้เราแบบลื้อลื้อดูแบบทุกซอกทุกมุมแล้วนะนะครับเดี๋ยวแขวนไว้ฝั่งนี้ดีกว่านะครับ อ่าเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูเลยดีกว่าแบบ โอ้เสียงแบบแน่นๆเลยนะครับเสียงแน่นๆเลยนะครับตัวนี้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ CD MP3 กระจกไฟฟ้านะครับภายในสีดำแบบแน่นๆเลยนะครับ นะครับแบบแน่นๆเลยนะครับ นะครับดูหน้าปัดนะครับพวกอะไรครบปกตินะครับโอเค ถูกอย่างเดียวคงยังไม่พอต้องดีด้วยเดี๋ยวผมจะเปิดตะกี้เปิดด้านท้ายพาดูรอบคันแล้วอันนี้เราแบบลื้อกันแบบ ทุกซอกทุกมุมจริงๆเอาแบบให้ดูแล้วเห็นแบบว่า รู้สึกชอบเลยนะครับ เดี๋ยวใครดูคลิปวิดีโอตรงนี้แล้ว เรายังไม่ชอบตรงไหนบอกได้เลยนะนะครับบอกได้เลยนะครับว่าอยากดูตรงไหนเพิ่มเติมหรือว่าบอกได้เลยวันนี้ผมจะเปิดให้ดูแบบทุกซอกทุกมุมเลยนะครับรถถ้ามีเกิดอุบัติเหตุมันจะเกิดจากด้านหน้าด้านท้ายด้านซ้ายด้านขวาอย่างเงี้ยแต่ด้านท้ายสวยนะครับด้านหน้าก็สวยนะครับไล่ตามตะเข็บเม็ดอาร์ไปเลยนะครับไม่มีชนนะครับ นะครับดูนะครับ รอยตะเข็บเม็ดอาร์ตยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ นี่ดูเลขตัวถังเลยตากล้องซูมเลขตัวถังนะครับไม่มีตัดต่อไม่มีอะไรนะครับบอกไว้เลยนะครับ ซื้อรถทั้งทีต้องเอาให้สบายใจนะครับ ซื้อรถทั้งทีต้องเอาให้สบายใจถูกอย่างเดียวคงยังไม่พอต้องดีด้วยของเราออกรถศูนย์บาทผ่อนเดือน สามพัน กว่าบาทก็โคตร เป็นโปรโมชั่นที่สุดยอดแล้วสู้โควิดแล้วขายสู้โควิดเลยนะครับแต่เท่านั้นยังไม่พอซื้อรถทั้งทีต้องสบายใจด้วยแล้วรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีกหนึ่งปีนะครับรถเสียเรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงรถสตาร์ทไม่ติดเรามีบริการพ่วงแบตฟรีรถน้ำมันหมดเรามีบริการวิ่งเติมน้ำมันฟรีรถเสียตอนคืนเรามีที่พักให้ฟรีด้วยนะครับ ดูแลทั่วประเทศนะครับทั่วไทยนะครับจะเสียอยู่เชียงใหม่เชียงรายอะไรเราดูแลให้หมดนะครับ ซื้อรถหลักๆคนซื้อรถนะครับกลัวรถมีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อนะครับของเรารับประกันโครงสร้างรถหมดเลยนะครับผมสรุปให้ฟังตัวนี้เป็นตัว Mazda สาม หนึ่งจุดหก V ปี สองพันสิบสอง นะครับ ปกติผ่อนเดือนละ หกพัน เอ้ยผ่อนเดือนละ ห้าพันเก้าร้อย ตอนนี้จัดโปรช่วยผ่อน สองพัน บาท หก งวดหรือเดือนละ สามพันเก้าร้อย นะครับ คุ้มสุดๆนะครับถ้าใครสนใจรถสวยๆคันนี้นะครับก็คอมเมนต์เข้ามาใน Facebook นะครับหรือทักเข้ามาในข้อความหรือโทรเข้ามาสอบถามก็ได้งั้นวันนี้ผมไปก่อนนะครับผมครับสวัสดีครับ